แล้วโลกเนี่ยมันเป็นสีทองหมดเลย มันเป็นสีทองหมดนะต้นแต่ไม่รู้จะอธิบายไงเนาะโลกทั้งโลกเนี่ยมันเป็นสีทองคำ สงสัยอาตมาไปฟังหลวงพ่อ ไอ้ชยสาโลบอกเฮ้ยหลวงพ่ออะไรนะตอนนั้นหลวงพ่อสุเมโธ ตอนนี้ท่านเป็นท่านเจ้าคุณชั้นธรรมแล้วบอก ชั้นธรรมชั้นเทพวะ ที่จะขึ้นสมเด็จอะชั้นอะไร โอ้ย <laughs> พระพรหมวะไหนธรรมพรหมเทไหนสมเด็จใช่ไหมต้องถามคนดูแลสมเด็จ <laughs> หลวงพ่อสุเมโธเนี่ยเป็นพระฝรั่งบวชที่ไปศึกษาธรรมะที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็มาศึกษาที่วัดมหาธาตุบอกจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ลืมแล้วแล้วก็แนะนำให้ไปหาหลวงพ่อชาก็เลยไปที่ตอนนั้นไปที่หนองคาย พอไปหนองคายเสร็จน้ำมันท่วมพอดีท่านอดข้าวอยู่7 วันอันนี้ฟังมานะอาตมาก็ไม่ได้ถามท่านหรอกไม่เคยเจอท่านฟังจากเทศของหลวงพ่อบุญเสริมมันไหม <laughs> มันก็อาจจะมีความตลกเข้าไปหน่อยนะ <laughs> ท่านว่า อดข้าวได้7 วัน แล้วท่านก็เข้าไป ห้องน้ำท่านว่าโอ้ห้องน้ำมันเป็นสีทองหมดเลยท่านว่าอย่างนี้นะ <laughs> ส้วมก็เป็นสีทองพอไปก้มกราบพระพุทธรูปโอ้พระพุทธเจ้ายิ้มให้อาตมายิ้มให้กับผม <laughs> กราบหลวงพ่ออย่างนี้นะแล้วก็พระพุทธเจ้ายิ้มให้ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ตอนนั้นมันเป็นสีทองหมดเลย แล้วมันจิตมันก็รวมนะมันก็เห็นอสุจิวิ่งจุดๆๆรวมกับไข่ของแม่จุ๊บนะแล้วก็มีเราอะมาจากไหนไม่รู้ฟุบเข้ามา มาตั้งอาศัยอยู่ ในไข่กับสเปิร์มนั่นน่ะ มันเห็นแบบนี้นะแล้วจิตมันก็ดิ่งลงไปในนรก เสี้ยววินาทีเนี่ยมันไปทุกขุมเลยมีจริงๆนะนรกไม่เชื่อตายดูก็ได้มีจริง ไม่เชื่อตายดูก็ได้ตกแน่นอนอ่ะ โดยเฉพาะหมอสองดูหน้าตาเจ้านั่นแหละ หมอสองบอกว่าผมไม่ไปแล้วครับเนี่ย
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น
งั้น สาธุขอให้ได้ไปรัสเซีย ต้องแทรกหน่อยอย่าไปซีเรียสมากอาตมาไม่บางคนบอกโห หนูกำลังจะบรรลุธรรมนะอาจารย์หัวเราะซะแล้ว ของดีเราต้องค่อยๆปล่อย บางคนบอกโหอาตมา พระอาจารย์กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มพระอาจารย์หัวเราะอีกแล้ว อย่าไปซีเรียสเลย หลังจากลงไป เห็นนรกแต่มันไม่รู้จักบอกมันแค่เสี้ยววินาทีมันเหมือนชุดข้อมูล เหมือน Data มันเข้ามาหมดเลยแล้วเรารู้ละว่าหลุมไหนเป็นไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะแต่มันอธิบายไม่ได้หรอกแต่มันรู้ว่าเราไปมาทุกขุมแล้ว แล้วมันจิตมันก็อุทานบอกว่าบัดนี้ประตูนรกสำหรับท่านปิดแล้วหนอนว่างนะ มันก็ถอนฟื้นขึ้นมา แล้วก็อ๋อ พุทธังสรณังคัจฉามิเราก็พูดออกมาเองเลยนะ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอ้ธรรมของพระเจ้าเป็นอย่างนี้เนาะเป็นอย่างนี้เนาะพูดยังขนหัวลุกอยู่เลยเนี่ย จำไม่ลืมหรอกแต่ไม่ได้มาเป็นอะไรนะ <laughs> เราเป็นแบบนี้เราเห็นนี่เรียกว่าเห็นต้นกำเนิดของตัวเองเห็นจุดกำเนิดของตัวเองแล้วก็เชื่อในนรกสวรรค์แล้วก็เชื่อในคำสอนของพระเจ้าเต็มหัวใจแต่ก่อนหน้านั้นเราภาวนามาเยอะมากแล้วอันนี้ไม่มีครูบาอาจารย์นะหมายถึงว่าฟังเทศจาก YouTube และอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ไม่เคยไปถามองค์ไหนเลยแต่ว่ามีองค์แนะนำมามีนะคือหลวงพ่อที่จังหวัดเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแนะนำบอกว่าให้ออกธุดงค์ <laughs> แนะนำบอกเธอไปทำตัวเองให้มันจบซะแล้วค่อยมา ธนูที่ลูกยิงอะมันไม่เข้าเป้าหรอกท่านว่าอย่างเงี้ยมันตรงแต่มันไม่เข้าเป้าใครรู้ความหมายนะไปตีความหมายเอง ตอนนั้นเห็นแบบนี้ได้แบบนี้แล้วนะได้ใจที่แบบเนี้ย ทีนี้ มันคิดถึงแม่ไม่เหมือนเดิมแต่ตอนนั้นอยากกลับไปบ้านมากเลย อยากกลับไปช่วยแม่ช่วยพ่อ ใจมันคิดถึงพ่อแม่ละ จากที่เคยน้อยใจท่านจากที่เคยโกรธท่านมันหายหมดเลย แล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกเลยคาถาอาคมมนตาเลิกผานาทีมันหายไปจากใจหมดเลย มันเห็นเลยโอ้มันไม่มีจริงมันเป็นไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเลยมันมีแต่กรรมเท่านั้นกรรมที่เราทำเราทำยังไงก็จะได้อย่างนั้นหนึ่งกรรมมันเป็นอย่างนั้นเชื่อในกฎแห่งกรรมและ ไม่พึ่งอะไรอีกเลยโอ้เหมือนพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้นเนี่ยอยู่ในเนี่ย ไปไหน เห็นต้นไม้ที่เคยไหว้เนาะเมื่อก่อนเนาะบีบแต่ใช่ไหมปิ๊ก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 เซย ไม่ไหว้ใครแล้วที่เป็น ที่ไม่ใช่พระรัตนตรัยไม่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่พ่อแม่อะไรเงี้ยนะ ไม่ไหว้เทวดาต้นไม้เลิกพระไม่เอาไม่ไหว้เลยแต่เขามาไหว้เราทีเนี้ย ไม่ต้องรู้หรอก <laughs> มันก็เปลี่ยนไปกลับไปก็ไปยกเศียรเนาะเมื่อก่อนเรามีเศียรเนาะพระพิราบเศียรเท่าเศียรอะไรโอ้ยเต็ม มีดหมอนี่ไม่รู้กี่เล่ม มันยกให้คนอื่นหมดเลย ขนออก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 ก็เหลือแต่พระพุทธเหลือแต่พระพุทธเจ้าสวดมนต์ไม่ได้แล้ว สวดไม่ได้ มันสวดไม่ไป สวดไม่ได้เลย พอสวดบทไหนนี่สวดได้อยู่บทเดียวบท ไอ้ธรรมจักร สวดพอได้แต่พอจะขึ้นเทวานั่งพรหมานั่งไปไม่ได้เลย หยุดเทศหยุดสวดเลยตั้งแต่เป็นฆราวาสนะ นั่นแหละนั่นแหละ อยู่อย่างนั้นอ่ะไม่มีใครบอกเลยทีเนี้ยไม่มีใครแนะนำเลยแล้วก็ ทีนี้ไม่ดูลมไม่ได้แล้วไม่มีลมแล้ว ไม่มีกรรมฐานอะไรเลย <laughs> อยู่ซื่อๆเนี่ย <laughs> อยู่ซื่อๆก็บ่ถูก บ่ถูกยัง แต่ว่ายิ้มอย่างเดียวหัวเราะฮ่าฮ่าแฮ่ไปทั่วทิศทั่วแดน มันเป็นบ้ามาตั้งแต่นั้นแหละจนถึงทุกวันเนี่ย ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ก็เป็นอย่างนั้นมาก็ จนเริ่มมาสอนธรรมะคนช่วยคนรักษาจัดกระดูกสอนคนช่วยเริ่มแต่ตอนนั้นยังไม่ไว้ผมยังไม่โกนผมนะ ตอนนั้นยังไม่ผมยาวแล้วก็ ทีนี้มันยังมีกามนี่แหละที่มันยังกวนใจเรา เอ๊ะทำไมเราคิดถึงแฟนคนนั้นจังเป็นผู้หญิงคนที่เรารักมากไง ไม่ต้องรู้ว่าคนไหนเนาะมันเยอะมันเยอะ เฮ้คิดถึงผู้หญิงคนนั้นมากก็เลยอยู่ดีๆเขาทักมาหาเอามันแปลกไหมร้อยวันพันปีมันก็ไม่เคยทักมาบล็อกไลน์เราไปตั้งนานแล้วมันทักกลับมาหาเราไหม มันทักกลับมาหาเรา แล้วก็โอ้ตายแล้วทำไงวะแล้วก็บอกตอนนั้นมีลูกศิษย์แล้วนะถ้า อาจารย์จะหลบไปพักผ่อนสัก 2-3 เดือนได้ไหม จะ <laughs> แอบไปหาเขา <laughs> เห็นไหมว่ามันมีอันตรายอยู่เห็นไหมขนาดจิตตอนนั้นมันตั้งมั่นแล้วนะ เข้าใจความหมายไหมแต่มันยังมีความรักที่จะออกไปนอกทางได้นี่เราเลยเข้าใจหลวงพ่อมิสุโอเลย เราเลยเข้าใจเลยสู้ความรักไม่ได้ถ้ายังมีกามอยู่เสร็จหมด กามตัวเนี้ยมันพาไปได้หมดต่อให้เป็นอาจารย์ใหญ่เป็น ไม่ต้องพูดกันหรอกสึกเหมือนเดิม เพราะความรักมันจะพาเราไปหาคู่รักเราเสมอ เพราะจิตเนี่ยมันจะดึงดูดกัน สัญญาเก่ามันดูดตับเลย วิ่งไปหาเลย นี่แหละอันตรายนะพระที่ยังมีกามอยู่อย่างนั้นอย่าเพิ่งออกมาเทศสอนเลยเพราะมันจะดึงดูดบริวารเก่ามาหาหมดเลย เจอทีเดียวก็เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อขอลานะจ๊ะ หลวงพ่อแย้มไปแล้วมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ แต่เราทำผิดไม่ได้ สำคัญคือนี่มันทดสอบเลยเขามีแฟนอยู่แล้วเราก็บอกว่าเลิกกับแฟนได้ไหม <laughs> ถ้าเลิกกับแฟนเดี๋ยวพี่จะไปหา เขาบอกเขาเลิกไม่ได้เลิกไม่ได้เราไปไม่ได้เลยนะนี่มันมั่นคงอย่างนี้นะมันทำผิดเองมันทำผิดไม่ได้โอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเหลือนะ ผัวก็ไม่สนหรอกมันเอาหมดแหละ มันเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเข้าใจไหมมันไม่เลือกหรอกนี่เราให้ฟัง อันนี้ถ้าผู้คนเข้าใจตรงเนี้ยจะเข้าใจว่าพระโสดาบันเนี่ย โอ้มันเห็นอย่างนี้แล้วก็มันมั่นคงจริงๆนะ ดูดวงเนี่ยหายหมดอะไม่เอาเลยมันไม่เชื่อเรื่องเทวดาเรื่องอะไรนี่โอ้โหมันเล็งมันจิ๊บขี้ประติ๋วเลย พระโสดาบันนี่ไม่มีทางแล้ว มีแต่เทวดาประกาศไปไหนขับรถไปไหนเทวดาก็มากราบเราคิดไปเองอะนะ มาถึงก็มากราบเรามากราบเรา ประมาณนี้ <laughs> พอแล้ววันนี้เอาแค่นี้แหละ เอาเรื่องอื่นอีกไหม โอ้ยอีนาบอกว้าย จบเร็วจัง เพราะมึงเลยกูถึงเหนื่อยอยู่เนี่ย เห็นว่ามาไกลก็เลยสงสารเผื่อไม่กูตายมันก็ตายแล้ววะเนาะเราไม่รู้เนาะว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร่ใช่ไหมนั่งอยู่เนี่ยสักพักก็ล่วงล่วงล่วงไปทีละคนทีละคนเนาะใช่ไหมไม่เธอล่วงก็ฉันล่วงอ่ะนี่ฉันก็ล่วงไปรอบนึงแล้วนะ มันไม่ยอมตายเฉยๆเผาก็เผาตรงนี้นะเตรียมที่เผาไว้แล้วล่ะตรงอะไรนะ สระกลางน้ำมันนะ เผาตรงนั้นแหละใครตายก็เผาตรงนั้น อาตมาตายก็เหมือนกัน <laughs> เผาที่นั่นแหละ เอามีคำถามอีกไหมมา ใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงเนี่ยประมาณ20 นาทีได้ไหม นะ
1 ชั่วโมงครับ
เอาเลย
รวมสัมภาษณ์
เลยไม่น่าสัมภาษณ์เนาะเสียเวลา เอามีคำถามไหมจะปล่อยแล้วเห็นไหมเทศจนฝนหยุดแต่มึงคิดดูจากกันเอา จากฝนตกจนฝนหยุดหมดแล้วเนี่ย
ขออนุญาตถามค่ะตะกี้ครูบาบอก
นะว่า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่
เฮ้ยอย่าไปหารู้เลยไปกวนท่านนะสิ
แนะนำแนวทาง
เดี๋ยวจะพาไปกราบ เดี๋ยวรอวันหนึ่งเรามีรถบัสเนาะ แล้วพ่อเจี๊ยบจะหารถบัสมาให้อยู่ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวเรามีรถบัสแล้วเราก็ไปกัน สัก3 รถทัวร์ จะพาย้อนรอยตั้งแต่เริ่มต้น ที่เจอครูบาอาจารย์องค์นี้ไปอยู่กับองค์นี้ไปพักที่กุฏินี้เดี๋ยวรอพรรษาเยอะๆก่อน ตอนนี้เราไปก็โดนด่าอย่างเดียว ขนมาทำไมเยอะแยะ แบกมาตายจริงไงเขาต้องไปแบบหลวงพ่อปราโมทย์นะ หลวงพ่อปราโมทย์ขนไป20 คนลูกศิษย์20 คนนั้นดอกบัวหมดเลย กูตายก่อนนะกูคิดว่านะกูไม่ได้ไปหรอก ไปแล้วต้องไม่อายครูบาอาจารย์ ไปแล้วต้องมีธรรมะในหัวใจ อย่างน้อยพวกเธอต้อง ดอกบัวเลยดอกบัวเต่าถุยขึ้นมาแล้วหน่อยหนึ่ง เป็นดอกบัวตูมไหม อย่างน้อยให้ได้หลักใจถ้าได้หลักใจแล้วไม่อาย อาตมาจะพาไปกราบครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์ไม่รู้ท่านจะอยู่ถึงหรือเปล่า <laughs> แก่กันหมดแล้วใกล้กันหมดแล้วเนี่ยแต่ที่ท่านครูบารักท่านมากเลยแบบว่าเหมือนพ่อเลยก็มีหลวงพ่อหัดที่จังหวัดเลยนะรู้จักไหม หลวงพ่อหัด41 พรรษาหลวงพ่อแสง ศิลวัฒโกองค์นี้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบเลยดูแลหลวงปู่ชอบนะแล้วก็ เล่าหลายๆอย่างที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแต่อาตมาก็ไม่เล่านะเดี๋ยวรอแล้วเราฟัง <laughs> แล้วก็สององค์ของจังหวัดเลยเนี่ย อีกองค์หนึ่งท่านไม่ค่อยอยากให้เอ่ยชื่อท่านเราก็ไม่พูดถึง แล้วก็จังหวัดสกลนครก็คือหลวงปู่หลอให้ที่พักให้ที่ภาวนานะท่านหลวงปู่หลออยู่วัดถ้ำ อภัยดำรงธรรมนะแล้วก็หลวงปู่ชนะก็มรณะแล้ว หลวงปู่ชนะเนี่ยเป็นอาจารย์โดยที่ไม่ได้เป็นอาจารย์เหมือนเซนเลย เพราะว่าอาตมาไปอยู่ท่านไม่คุยอาตมา ไม่คุยด้วยเลย เทศก็เทศคนอื่นเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยท่านก็เทศอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เคยมองเราเลยนะแต่ทุกคำตำหัวใจ <laughs> ท่านเทศแค่คำเดียว จิตที่มันไม่จิต ที่มันทะยานอยากมันไม่มีทางสงบหรอกท่านพูดแค่นี้แหละ อาตมาก็ทิ้งหมดเลยแล้วก็จิตตั้งมั่นวันที่19 กุมภาพันธ์ 2500 เท่าไหร่วะ50 65บ่ใช่ไหม64หรือ65วะ ปี2022อ่ะ วันที่19ปี เดือน2ปี2022 แล้วก็จนมาถึงวันที่22เดือน2ปี2022นี่แหละก็พออยู่ได้แล้วก็พอเห็นความจริง ในสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนแล้ว พอที่จะเข้าใจวัฏสงสารเข้าใจทุกข์เรียนรู้ทุกข์แล้วก็อยู่กับมันได้อย่างรอวันตาย วันที่22ก็เลยเป็น วันตาย ทวิชาติ ชาติสุดชาติไม่รู้ว่าชาติอะไร เมื่อก่อนก็เป็นชาติหมาแล้วมั้ง อันนี้ก็เลยไม่รู้ชาติอะไรแล้ว ก็เลยวันนั้นก็เลยเป็นวันมุทิตาจิตนั่นแหละถือว่าเป็นวันทวิชาติ วันเกิด ในพระศาสนาจริงๆเนี่ย มันมีคำถามไหม ถามถึงไหนถามกูว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ กูลืมไปแล้ว ถามว่าอะไร
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสร็จแล้วทำไมถึง
อ๋อ
ตัดสินใจมาบวช
ทำไมถึงตัดสินใจมาบวชจริงๆอยากบวชตั้งแต่วันที่22เดือน2ปี2022แล้วหรอ แต่ตอนนั้นยังมีหนี้อยู่ เหมือนคนตื่นธรรมเลย เราไม่อยากบวชเข้ามาแล้วเรามาแบบเหมือนได้ตังค์จากศาสนาไปใช้หนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่า เราก็คิดว่ารอเศรษฐีมาใช้ให้อย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันมีหนี้ก่อนบวชก่อนที่เราจะเดินธุดงค์ไปนะมันมีหนี้อยู่ เราก็เลยไม่บวชตอนแรกนะเราก็ ยื้อที่ยื้อนี่คือมันมีหนี้นี่แหละ เราก็ยื้ออยู่นั่นน่ะแล้วเราก็ไม่ขอบอกใครอ่ะเราก็อยู่ไป แบบนั้นอ่ะเพราะว่าใจเรามันเป็นพระแล้วอ่ะ พระกับพระเนี่ยกับเราเนี่ย เราเป็นท่านแล้วอ่ะเราเป็นอันเดียวกันแล้ว เราก็เลยไม่แต่อยากบวชไหมอยากบวชแต่มันติดตอนนั้นมันมีหนี้อยู่ คุณน่าจะไปเช็คบูโรเนาะมันหายไปหมดแล้วอ่ะ มันเกิน8 ปีไง มันธนาคารขายอะไรสินทรัพย์ของเราอ่ะออกไปหมดแล้ว พอเรามาตอนมาเช็คทีหลังอ่ะ เราไม่มีหนี้แล้ว เอ๊ะเนี่ยบวชแล้วไม่มีหนี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ <laughs> มันนาน มันใช่ไหมท่านเรื่องคดีแพ่งอ่ะ ถ้าเช็คบูโรไม่มีแสดงว่าเราไม่มีหนี้แล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องเอาหลักการมากเอาง่ายๆเอาตอบว่าต้องไปเช็คต้องเราเช็คไปแล้วอ่ะมันไม่มีแล้ว คือเมื่อก่อนอ่ะครูบามีตึกหอพักเสร็จแล้วเราไม่ได้ส่งใช่ไหมเขาก็ขายเขาก็ฟ้องแล้วก็ขายทอดตลาด เสร็จแล้ว มันหายไปหมดเลย แสดงว่าสินทรัพย์นั้นมันกลบหนี้เราได้เหรอหรือยังไงท่าน ธนาคารขายหนี้เราออกไปแล้วอ่ะโอ้แล้วกูมาพูดถึงเรื่องเงินธนาคารอย่างนั้นตอนเนี้ย ไม่จะได้เล่าให้ฟังว่ามันทำไมมันหายไป เราก็ไม่เข้าใจ มันไปเช็คหมดเลยไง ก็เหลือก้อนสุดท้ายก็พอดีมีเศรษฐีใจบุญสองท่านปิดให้หมดเลย น่าจะติดสัก10 ล้านเนาะ ก็ตั้งแต่นี้ก็ปิดให้หมดเลยก็ไม่มีหนี้มีสินอะไรนะ เท่าที่จำได้นะที่จำไม่ได้ไม่รู้ละ เพราะติดหนี้เขาไว้เยอะเหมือนกันสมัยนั้นเล่นการพนันเนาะ เราขายหมดมีอะไรเราก็ขายหมด ถ้าไม่ชั่ววันนั้นก็ไม่มีดีวันนี้ล่ะ ถ้าอาตมาบอกเลยอาตมาเป็นพระที่เคยเลวมาก่อนเป็นคนที่ทำเลวมา แล้วก็เรียนรู้แล้วก็แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองไม่สมควรที่พวกท่านจะไปศรัทธาในอดีตหรอก แต่ณปัจจุบันเนี่ยคิดว่า เป็นกำลังใจให้ได้แล้วล่ะ ว่ามันทำชั่วไม่ได้แล้วกลับไปมีเมียก็ไม่ได้สิ่งเดียวที่มั่นใจเลยเสียดายเหมือนกันมีเมียไม่ได้นี่แหละ <laughs> มีเมียไม่ได้แล้ว หมดแล้ว หมดแม็กแล้ว ใช้ไปหมดแล้ว เซ้ยล่ะบ่สนใจผู้ใดแล้วบ่สวรรค์ผู้ใดแล้ว อยู่ได้สบาย มีคำถามว่า <laughs> เหตุมันได้เด้อ เมื่อไหร่ที่พวกท่านไม่มีกามพวกท่านก็อิสระจากโลก ไม่มีกามไม่ต้องกลับมาโลก จำไว้ว่าหมดกามก็หมดโลก ง่ายไหม โลกก็คือกาย กายเนี่ยเป็นตัวสร้างโลก มันสร้างโลกสร้างจักรวาลมาจากจิตแต่มันปั้นรูปมันเป็นกาย มันก็ปั้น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  มันสร้างโลก งั้นเราทิ้งมันเราก็ไม่กลับมาโลกอีกแล้ว ก็เหลือที่เดียวก็คือผมใช่ไหมพอเหลือแต่จิต สว่างสวัยไอ้จิตตัวเนี้ยยังไปเกิดอยู่ไอ้ความสว่างของจิตนะถ้าจิตใครสังเกตโดยจิตบางคนจะสว่างสวัยนวลนวล ยิ้มทั้งวันบางทีก็แต่บางคนก็แข็งทื่อนะบางคนก็จะหน้าบึง พระนาคา ที่ทำสมถะเยอะจะตึงๆหรอก อะไร มาทำไม <laughs> ประเทศอื่นไม่ใช่ประเทศนี้ประเทศอื่น <laughs> พระนาคาจะแข็งๆหน่อยแข็งเป๊กเลย จะแข็งจะวินัยจัดๆจะตรงๆจะแข็งๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็น หลวงตามหาบัวเรียกผีใหญ่ ใช่ไหม หลวงตามหาบัวใช้คำว่าผีใหญ่ก็คือพระนาคาท่านไม่รู้จักว่าท่านจะทำลายจิตได้ยังไง จิตผู้รู้เนี่ยมันทำลายไม่ได้เพราะมันสว่างไสวแล้วกิเลสไม่มีแล้ว หากิเลสไม่เจอ สว่างไสวทั้งวันทั้งคืนเลยแต่ถ้าเจอพระอรหันต์ปุ๊บไอ้ความสว่างเนี่ยมันจะรีบลง <laughs> เลย เวลานั้นพระนาคาจึงอยากจะมาหาครูบาอาจารย์ กราบลงเนี่ยจิตมันจะหดลงเลยฟูดเลยตัวสั่นหมดเลยบางที ประมาณนั้น อาตมาฟังมานะจำมา ตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ จำมานะจ๊ะสอง เอามีคำถามไหมจะจบแล้ววันนี้ดูมีความสุขยังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่ไม่เป็นเพราะพวกนี้มานะกูไม่ดุเท่าไหร่เนาะ เดินหันไปหน้าตรงนั้นนะ แต่รู้สึกว่าที่พวกท่านลงทุนมานะอาตมาว่าคุ้มค่าแล้วล่ะ ภายใน1 ปีอาตมาสามารถสร้างลูกของพุทธเจ้าได้หลายหลายองค์หลายท่าน ผู้ที่ลงทุนกับวัดป่ารักษาใจนั้น ไม่ผิดหวังหรอกอาตมาว่าไม่ผิดหวัง นั่นก็ พูดเหมือนหลวงตาสินเลยกูก็ไม่แพ้ใครในจักรวาลเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ผิดหวังอะ ไม่ผิดหวังในเรื่องธรรมะนะ แต่เรื่องการใช้ชีวิตไม่รู้ <laughs> แต่ธรรมะเนี่ยอาตมาว่า มีที่พึ่งแล้วนี่ลูกๆเนี่ยมีที่พึ่งแล้ว อย่างน้อยก็เป็นหลักใจ ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ นะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมีคำถามไหม จะจบแบบพระเอกแล้วเฮ้ยวันนี้ นะตั้งใจเอาเนาะ ได้ทุกคนนั่นแหละได้มากได้น้อยแต่ขออย่างน้อยก็ได้พระโสดาบัน ได้พระโสดาบันแล้วยังไงก็ไปนิพพาน โอ้ยตอน เนี่ย มันเหมือนอยู่ตรงนี้นิพพานอ่ะเอาจริงๆเนี่ยมันเหมือนอยู่นี่อยู่ปลายจมูกเนี่ยมันเอ๊ะคือจับมาได้วะ จริงๆนะแล้วมันรู้ตัวเลยยังไงก็นิพพาน ว้า มันเลยอาจหาร เหลือปานหมอสอง ลงมาก็เหี่ยวเหมือนเดิมเฮ้ยทุกข์จังเลยวันนี้ พอขึ้นไปบนเขาโอ้เราบรรลุธรรมแล้ว ลงมาก็เฮ้ยทำไมเราทุกข์จังเลยวันนี้ อย่างนั้นแหละลูกมันบางคนก็เป็นอรหันต์อยู่8 รอบ9 รอบก็มีอาตมานี่ก็เป็นบ่อย สมัยก่อนเป็นอรหันต์8 ครั้ง เพราะจิตมันหลอกเราเสมอจำไว้มันเขาไม่อยากให้เราไปจากเขานะ เนี่ยตัวจิตเนี่ยเขาอยู่กับเราอยู่กับเขามานานมากอะ นานจนมันเป็นเนื้อเดียวกันอะ เขาไม่ยอมทิ้งง่ายๆ จำไว้ว่าเขาไม่อยากให้เราไปเขาจะพยายามหาวิธีการร้อยเล่ห์เพทุบายโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยมึงหลอกกูได้อย่างเงี้ย หลอกทุกอย่างเหมือนแม่ชีน้อยนั่งอยู่แท้ๆก็กลับบ้าน ที่นี่ไม่ดีเลย ทั้งที่เสาก็ต้นเดิมต้นไม้ก็ต้นเดิมกูก็คนเดิม วันนี้เมื่อก่อนโอ้อาจารย์ดีมากพอวันไหนที่อาจารย์ไม่ดีอาจารย์ไม่รักเราเลยอาจารย์ไม่ดีอ้าว